อ่าสวัสดีครับ วันนี้ออกมา <laughs> ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้มีเงินสักหลัง เลยมา
จะตัวเล็กมาก
ที่ใหม่นะครับ นี่มากับเจ้าตัวเล็ก
สวัสดีครับ
สามคนเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเจอนี่ครับผม นี่
เจอเลย
อยู่กับดินครับขับฟันไม้หมกเงี้ยไงก็มีครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ อยู่ข้างในครับผม โอ้โหจะมองเห็นไหมครับเนี่ย นู่นครับมี
น้ำหมิ่งเลย
มันน้ำโตครับผม อ่านู่นครับ แล้วก็
เจอไปครั้ง
เจอกันนี่อีกหลังครับผม อันนี้ก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ฟันไม้หมกเหมือนกัน นู่นครับผมดำๆนู่นเลย อยู่เกือบถึงล่างคลองนู่นเลยครับ นู่นครับผม ไม้หมกนู่นครับผม นั่นแหละดำๆครับผม นู่นครับเห็นไหมครับ นี่ครับผม
ป้าของพ่อใหญ่กว่า ของพ่อโยใหญ่กว่าว่ะ
อ่ะไปครับเดี๋ยวขอตีเลยครับ บ่ายโมงกว่าแล้ว เอาออกมาแล้วครับผมตัวอ่อนไม่มีเลย นะครับ นี่ครับผม หัวน้ำปิดตา โอ้โห สุดยอดครับผมเดี๋ยวเอาลังที่สองครับ โอ้ไอ้เจ้าตัวเล็กจ้องอีกแล้วไปครับ ตีลังที่สอง อ้าวเอาออกมาแล้วครับนี่ครับผม ใหญ่สวยครับ ตัวเล็ก <laughs> สวยครับผมไปไปครับผมไปหาต่อ
แตกหน่อยมั้ย
ไปครับ ก็มาเดินมาเรื่อยครับผม ตีมิมไง เอา
ไว้ตั้งแต่วันนั้นเลยมาเอา
หลังใหญ่ไหม
ไม่ใช่มันจะเต็มกลมแล้วเหลือหน่อย
มีน้องตีครับผม ไหนอ่ะ
หน่อยเดียวนะเจอเอาไว้ตั้งแต่วันก่อน
อ๋อ <laughs> เออขาวโบ๊ะเลย สวยครับผม สวยมากครับ โอ้เพิ่งออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ฝนตกอะดิ
ได้แค่สองลัง
<laughs> ไป
หนูก็เพิ่งออกมาเนี่ยฝนตกเหมือนกันที่บ้านอะ
ครับ ไปครับไปหาต่อครับผม
เพิ่งได้แค่สองลังตรงนี้ เฮ้ยโยเฮ้ย หนีมาเจออีกหนึ่งล่าง
อ่ามาเจอครับผมแต่ตรงนี้ อาจยังไม่มีรังอ่อนครับผม นี่ครับผม ไปครับตีครับผมหัวน้ำเบลเลอร์เลย ใหญ่ครับผม <laughs> พอดีมีเด็กน้อยเขาตีปาดน้ำไม่เอาก็ไม่ได้ครับต้องเอาครับผม
เขาลังกันเลย
<laughs> ไปครับ <laughs> ใหญ่ โถ่เอ้ย
บอกเลย
เรารู้ว่าใหญ่อย่างที่คิด
หนู
ไม่ใหญ่เลย
ไม่เอ๋เล็กกว่าหนูอีกอะ
อ่ะ อ่าครับผมขี่รถมาเรื่อยๆครับผม ก็มาเจอหลังนี้ครับผม ไม่ใหญ่ครับผม ยื้อ โอ้โห กล้องมืดครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นู่นเลยครับผม อากาศมันครึ้มด้วยครับ ไปครับ ขอขึ้นตีครับผม หลังน้อยครับ เดี๋ยวดูข้างล่างครับผม
ลังไหนว่าหลังมันเลอะหลังเท่าเมื่อกี้เลย
เอาลงมาแล้วครับนี่ครับ สวยครับผม เล็กแต่พริกขี้หนูครับผม ไปเดี๋ยวไปหาต่อครับผม
ลอย
เอาขี่มายังไกลครับดู หลังที่ห้าดูครับ โอ้โห มันเหลือเดนเขารู้มันยังไงก็ไม่รู้ครับเนี่ย น้อยเดียวไอตัวเล็ก
ครับ
จะตีเองไงโหแต่หัวน้ำดีนะ
ใช่ จัดการหนูอะ
อ่ะ จัดการ ไอตัวเล็กลุย เป่าควันใส่ก่อนนะลูก
โอเคพอ
อย่าประมาท ติดยัง <laughs> ยิ่งยิ่งเจอยิ่งเล็กลงเล็กลงซะแล้ว อ่ะ เจ้าตัวเล็กล้นแล้วครับผม <laughs> หลังน้อย หัวหน้าปิดตาครับ อ้าวตัดแล้ว
อย่าง
เขย่าตัวออกเลย ไม่ต้องกลัวแล้ว เออ เอาแล้วก็รีบจับขวัญปล่อยเลย จับปลายค้อนเลย
ไอ้เชี่ยมาแล้วมาแล้ว
จับปลายค้อนแล้วก็ตัดเลย
อืม
มันแตกไปนู่นแล้วครับ มัวมันก็มาเกาะอย่างเก่า เอ้ยหล่นซะมั้ง
หนูกัดคอนยาวแม่งว่ะ
เฮ้ยกูว่าเละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพ่อไปช่วยจับ เอาออกมาแล้วไหนดูดิ
ตัดได้แค่คนเดียว
<laughs> ลังน้อยอ่ะไป
ตัดได้แค่คนเดียวเอง
ลัง ลังเท่าไหร่นะลังที่เท่าไหร่นะเนี่ยลังที่ห้าเนาะ
เฮ้ยบ้าไม่ใช่หลังที่หาละ
ลังที่ห้า โอ้โหเล็กจัด
เลี้ยวไม่เสียวแต่ก็เจียวเลย
อ่ะพอดีไม่เจอเลยครับผมขับรถอยู่ครับ สวนทาง <laughs> สวนทางกันซะแล้วนู่นครับเขาก็หาไม่เหมือนกัน คงจะตันได้แค่ลังที่ห้าครับผม ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ไปครับ